สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Economic น่ารู้กับครูพี่แบมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่แบมก็มีข้อสอบเพชรยอดมงกุฎนะคะจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะแม้ว่าจะเป็นข้อสอบเก่าแล้วเนี่ยแต่เรียกได้ว่าข้อสอบเนี่ยยังน่าสนใจแล้วก็เข้มข้นสุดๆเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าโจทย์นะคะเขาถามว่าอะไรค่ะหากธนาคารแห่งประเทศไทยมีการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะส่งผลอย่างไรต่อระบบเศรษฐกิจค่ะ พออ่านจบแล้วเนี่ยสองคำเลยค่ะที่ต้องวงคือธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะในโจทย์เนี่ยรู้เลยค่ะพออ่านโจทย์ปั๊บรู้เลยว่าเขานะคะต้องการถามถึง ธนาคารแห่งประเทศไทยและอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะนี่คือสิ่งที่โจทย์เขาสงสัยนะคะดังนั้นค่ะเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าสองคำนี้เนี่ยคืออะไรค่ะธนาคารกลางนะคะก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะหรือมีชื่อที่เราเรียกติดปากกันว่าแบงก์ชาตินะคะซึ่งเขานะคะจะมีหน้าที่นะคะทั้งหมดห้าหน้าที่หลักๆด้วยกันค่ะหนึ่งค่ะกำหนดนโยบายการเงินและควบคุมอัตราเงินเฟ้อค่ะสองค่ะบริหารเงินสำรองระหว่างประเทศค่ะ สามค่ะควบคุมและดูแลสถาบันการเงินภายในประเทศค่ะสี่ค่ะออกและจัดการธนบัตรนั่นเองค่ะ และห้าค่ะกำกับนะคะอัตราแลกเปลี่ยนเงินระหว่างประเทศค่ะคำถัดไปค่ะอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเป็นคำที่แยกออกมาจากหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยในข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะว่าด้วยกำหนดนโยบายการเงินและควบคุมอัตราเงินเฟ้อนั่นเองค่ะซึ่งอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะในข้อนี้เขาถามเกี่ยวกับการปรับขึ้นเนาะสาเหตุนะคะในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะก็คือหนึ่งค่ะเพื่อควบคุมเงินเฟ้อโดยการลดการใช้จ่ายและการกู้ยืมค่ะสองค่ะเพื่อรักษาเสถียรภาพและป้องกันการเติบโตของเศรษฐกิจที่มันเกินขีดค่ะ สามนะคะเพื่อป้องกันการอ่อนค่าของสกุลเงินและดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาตินั่นเองค่ะสี่ค่ะลดการก่อหนี้มากเกินไปนะคะแล้วก็ชะลอการกู้ยืมและการลงทุนค่ะและห้านะคะส่งเสริมการออมผ่านผลตอบแทนที่สูงขึ้นทีนี้นะคะทุกคนเนี่ยมีความรู้กันแล้วเนาะทั้งสองส่วนเรียกได้ว่าอัดแน่นมากๆเลยนะคะแต่อาจจะยังงงอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันจะเกี่ยวยังไงล่ะคะกับการส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจนะคะเริ่มแรกค่ะธงแรกที่เราจะต้องปักนะคะก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเขาก็จะออกการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะคนแรกที่จะได้รับผลกระทบนะคะก็คือธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยนั่นเองค่ะพอธนาคารพาณิชย์นะคะได้รับผลกระทบคือส่งผลให้เขานะคะมีต้นทุนที่สูงขึ้นค่ะพอธนาคารพาณิชย์ไปกู้หรือไปยืมเงินจากธนาคารกลางนะคะพอเขาปรับอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นทำให้ต้นทุนในการใช้จ่ายของธนาคารพาณิชย์ก็สูงขึ้นตามไปด้วยคนถัดไปที่จะได้รับผลกระทบก็คือภาคประชาชนนั่นเองค่ะอย่างเช่นนะคะสมมติเนาะเรามีเงินอยู่แล้วเราต้องการไปกู้เพิ่มไปกู้เพิ่มมาหนึ่งร้อยบาทจากเดิมเราต้องจ่ายดอกเบี้ยเนาะการกู้มันไม่ได้ให้ฟรีๆนะคะมันก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนาะจากเดิมเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยบาทเดียวอะสมมติว่าบาทเดียวกลายเป็นว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็นสามบาทด้วยกันใครจะอยากกู้ล่ะคะจริงไหมเราจากเดิมคืนแค่หนึ่งร้อยหนึ่งบาทกลายเป็นโดนคืนไปหนึ่งร้อยสามบาทอันนี้ก็จะเป็น way ในของการกู้เนาะอีกส่วนค่ะเป็น way ของการออม way ของการออมเนี่ยเดิมนะคะมีเงินหนึ่งร้อยบาทในกระเป๋า ออมได้หนึ่งร้อยหนึ่งบาทรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากออมเลยอะแต่วันหนึ่งค่ะพอปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายหนึ่งร้อยบาทเอาไปออมออมได้หนึ่งร้อยสามบาท เพิ่มขึ้นมาเราก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นไปออมดีกว่า ดังนั้นนะคะ สรุปง่ายๆว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ จะส่งผลให้การลงทุนและการกู้ยืมนะคะ ทั้งในของประชาชนแล้วก็เอกชนเนี่ยลดลงค่ะ แต่จะเพิ่มการออมเงินในระบบเศรษฐกิจนะคะออมเงินให้กับธนาคารเนี่ยมากขึ้นเราได้คีย์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาที่โจทย์ของเรากันดีกว่าค่ะสำหรับตัวเลือกแรกเนาะราคาสินค้านะคะจะปรับตัวลงค่ะ เมื่ออัตราดอกเบี้ยนะคะ ปรับขึ้นเนี่ยจะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมเงินสูงขึ้นใช่ไหมคะเหมือนที่เราคุยกันตะกี้เนาะดังนั้นเนี่ยจะส่งผลให้การใช้จ่ายแล้วก็การลงทุนลดลงอ่าทีนี้นะคะมันก็จะช่วยควบคุมอัตราเงินเฟ้อแล้วก็จะทำให้ราคาสินค้าปรับตัวลดลงได้จริงค่ะ ข้อนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจริงนะคะ แต่ว่า ราคาสินค้าที่มันจะลดลงนะคะ มันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่จะไม่เกิดขึ้นในทันทีค่ะข้อที่ค่อนข้างคลุมเครือค่ะดังนั้นนะคะ เราติ๊กไว้ในใจก่อนค่ะเรามูฟกันไปที่ข้อที่สองดีกว่าค่ะ การลงทุนของภาคเอกชนเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เลยค่ะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ คีย์ที่เราคุยกันไว้สองข้อเนาะ การกู้ยืมจะลดลง การออมจะเพิ่มขึ้นค่ะนะคะ การลงทุนจะต้องลดลงไม่ใช่เพิ่มขึ้นค่ะ ข้อที่สองผิดค่ะ ตัดออกไปเลยนะ เอ็นเอ็นต่อไปค่ะ ข้อที่สามประชาชนออมเงินเพิ่มขึ้น อุ้ย ตรงคีย์เราเลยค่ะเด็กๆ คีย์ของเราคืออะไรคะ กู้ยืมลดลง การออมเพิ่มขึ้น ข้อนี้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าประชาชนนะคะจะออมเงินเพิ่มขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นนะคะมันจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีแรงจูงใจเนาะในการที่เราเนี่ยจะเอาเงินไปออมมากขึ้นนั่นเองค่ะแม้ว่าข้อที่สามถูกต้องนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องไปดูกันก่อนค่ะว่าข้อที่สี่เนี่ยเขาพูดว่าไงบ้างเนาะ ต้นทุนการกู้ยืมลดลงค่ะ ข้อนี้ไม่ใช่เลยค่ะ ต้นทุนการกู้ยืมจะต้องเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่ออัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะคะ ต้นทุนการกู้ยืมก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ ไม่ใช่การลดลง ข้อที่ถูกต้องคือคำตอบข้อที่สามค่ะ ประชาชนจะออมเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ น้องๆทุกคนเนี่ยไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ทฤษฎีเด็ดๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ไว้นะคะ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย